ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนผู้มีงัวมีควายผู้แก่ป่อลงน้ำพบกับบ่าวมหาเชฟหน้ามนต์คนหนองบัวลำพูอีกเป็นประจำเช่นเคยเด้อครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปนะครับย่างตลาดสดไปหาเลาะเบิ่งของไปหาเลาะเบิ่งแนวจีบอยากแนวกินครับมากักตุนไว้ครับอ่าตลาดสดแห่งนี้คือว่าตลาดสดมาโปครับอยู่ใกล้ World Cup Stadium นะครับสนามกีฬาฟุตบอลโลกที่เกาหลีเคยเป็นเจ้าภาพปี สองพันสอง นั่นแหละครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามีอย่างแน่ตลาดสดครับ ไปชมกันเลยครับออกมาแล้วครับพวกไก่พวกหยังขายเนี่ยกี่กิโลเนี่ยหกพันไก่ตัวหกพันเองเนี่ยไก่ตัวหกพันวอนขืนไก่แปดพันห้าขายข้าวส่งข้าวสารครับพี่น้อง
นี่ไงถั่วมีถั่วไอ้มันแล้วถั่วเหลืองมีมั้ยน่ะ
ถั่วก็มีครับถั่วแดงถั่วถั่วดำผมว่าน่าจะมีทุกอย่างมันขายมันถั่วอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงนั่นน่ะ
ถั่วเหลือง
ไม่ใช่ถั่วเหลืองวะน่ะ
ถั่วเหลือง
ไม่วันถั่วเหลือง
ขายถั่วร้านขายถั่วขายเมล็ดงาครับอันนี้งานี่งาก็มีอันนี้ก็ถั่วนี่ก็มีเนี่ยข้าวก็มีถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วเขียวมีหมดเลยเฮียจะเอาตัวไหน
ถั่วเหลืองอยู่อยู่ตลาด
ฮัลโหล
ขายไงวะ
ฮัลโหลมิโดดอก
นี่เห็นไหมเออเดี๋ยวถามให้เอาเอาเอาอันที่น้อยที่สุดเดี๋ยวถามก่อนเขาเขาเขาคุยได้ถามเท่าไหร่ท่านถูกเท่าไหร่วะ
มาร้านถั่วก็ซื้อไปหลายอย่างแล้วนะครับ
อะไรนะ
ถั่วแดงกับถั่วน่ะ
เดี๋ยวดูให้อ่าโอเคอ่า
อืมร้านปลามาม่าห้าร้อยกรัม
เนี่ย
เนี่ย
배달 가는 거야.
ห้าบาท ห้าร้อยกรัมเครื่องโล อะไรสี่สี่พันวอนวะ
เราก็ทำนี่ให้กินเพื่อนขนมหวานถั่วแดงต้มโมจิ
เออถั่วแดงต้มโมจิ ส่วนหมอไปทำถั่วแดงต้มโมจิครับ
ใช้ต๊อกเกาหลีนี่แหละ
เออ เนาะ
นี่หว่า
หมดไปหกพันครับเมื่อกี้เนี่ย ร้านเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ไปครับ ราคาเท่ากัน แต่ถั่วแดงเม็ดใหญ่ ชอบถั่วแดงถั่วเหลืองไม่ชอบ
นี่ผักกันนะ
พวกฟักครับตลาดสดพี่น้อง หายางเบิง เนาะ ชักผักอย่างแน่บุล่ะ
นี่ขนาดเข้ามาข้างในยังเย็นเลยนะเนี่ย
ขมิ้น อันนี้คล้ายๆรากโสมเนาะ โสมสด
นี่ตอนแรกดูแป๊บแล้วนึกว่ากระเฉดกระเฉดปะเนี่ย
ฮะ
อะไรผักอะไรวะ
ผัก คล้ายๆเกษตรน้ำ
แล้วดูแป๊บแล้วนึกว่ากระเฉด
<laughs> ผักอะไรวะ ผักเกษตรน้ำ โอ้หน่อไม้ก็มี หน่อไม้หน่อไม้มันส่ง หน่อไม้คือ เป็นน้ำปลาแซ่บเนาะคนลายคน
ดูดิเขาวิ่งลมหนีลมกันมาเนี่ย
หนีลมเนี่ยลมแรงครับวันนี้ วันนี้ห้าพันเนี่ยมัน มันหวาน มีทุเรียนเปล่า เออมีทุเรียนครับพี่น้องพี่น้อง ช่วงนี้กำลังอยากกินทุเรียน โลเท่าไหร่วะทุเรียน ตามหาทุเรียนได้แล้วครับทุเรียน
เหลืออยู่ลูกเดียวเลย
เหลือลูกเดียวเลย ทุเรียน
กล้วยเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นวอน
ถูกถูกกว่าที่เราซื้อมา ไม่น่าใหม่ๆหกพัน
เท่าไหร่นะหกพัน
พัน
หกร้อยหรือหกพันหกพัน
พัน
เอาไปกินหรือเปล่า
เดี๋ยวเราซื้อแถวบ้านเราดีกว่าปะ
ฮะ
<laughs> บ้านเราสามพันเอง
ตอนกลับมานะ
อ่า
แต่อันนี้มันหวีใหญ่นะหวีสวย
มันยังสวยอยู่ไงมันเลยแพงไอ้ตรงที่มัน มันกลางๆแล้วไงมันเริ่มแล้วมันเลยถูก
อืม
นี่ก็เนื้อสดอ่ะเดี๋ยวทางนี้ก่อนไหมเราเอาให้หมด
พวกนั้นจะเป็นพวกอาหารทะเล
เหรอเดี๋ยวนี้ก่อน
ซีฟู้ดผลไม้ผักผลไม้ผ่านมาแล้วครับพี่น้อง
นี่ขนมของแห้งเกาหลี ขนมปลาอาหารปลา
ขนม ขนมของฝากครับ
<laughs> อาหารปลาบ้านเรา ไม่ได้เป็นถุงเลย
ถุงนี่เพียบครับสองพันโอ้โห
ไอ้ขนมพวกนี้เอาไว้เนี่ย
คล้ายๆอาหารปลานั่นแหละ
รับไอ้รับรองลูกค้าขนมทานเล่น
สองพันเองเฮ้ย
เราออเดอร์
เพียบเลย
กับแก้มเบียร์นะกุบกอบกุบกอบกุบกอบ
<laughs> แก้มเบียร์ได้อัน เสียโนนบอก เออ โอ้
สตรอเบอรี่ห้าพันเลยเพื่อน
ห้าพันวอนครับสตรอเบอรี่ โอ้ไปให้เมียเบิ้งก็สิมักวะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยอย่าลองพื้น ห้าพันวอน ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็สดสด อันนี้ห้าลูกหมื่นหนึ่งครับแอปเปิล อันนี้สดสดสวยๆนี่ ช่อใหญ่ๆ หมื่นหนึ่งครับ หมื่นหนึ่งถึงหมื่นแปด
นี่ไง
เจ็ดพันวอน พวกขายเนื้อครับอ่ะ เนื้อที่เขาสไลด์เราก็สองหมื่นกว่าก้อน
เนี่ยหวีนี่แพงแน่นอนเนี่ย
มันติดราคานะสวยเนาะมันสวย สวยก็ราคาอีกหนึ่ง เจ็ดพัน
เนื้อมันแพง
เนื้อแพงเขาสไลด์ไว้แล้วมันแพง พวกนี้ของเกรดพรีเมียม สวยๆงามๆนะ ดูวิธีการแล่มัน เขียงหมูก็มีครับพี่น้อง
นี่ฮะตลาดนี่เขียงหมูนะฮะตลาดเกาหลีนะครับ
เขียงหมู
เขียงมันเขียงจริงๆไงทั้งโต๊ะเลยนะ
เขียงบักใหญ่เลยครับเขียงหมู เขียงหมูเกาหลี
มีห้องเย็นเก็บสต็อกเรียบร้อยในระบบตลาด
พูดถึงเรื่องนี่นะครับพี่น้องน่าจะเป็นของ ของกิน อันนี้เท่าไหร่นี่
แอปเปิ้ลสามหมื่น
หมื่นห้าสามหมื่น กี่ลูก น่าจะเป็นเซ็ตแอปเปิลมาแพงอะไรหรอ อันนี้ห้าลูกห้าพัน เนี่ย ลูกอันนี้ก็อร่อยนะ หมื่นหนึ่ง
นี่คืออะไรเพื่อน ผลไม้ผมไม่สันทัดด้วย
ไม่ค่อยชอบไหมผลไม้
นี่มะม่วงห้าพัน เรือห้าพันมะม่วงเปรี้ยวเลย เกาหลี
สตรอเบอรี่ต้องเอาไปจัดทักถางนะห้าพัน เอาบ่
นี่ลูกเลือก นี่น่าจะเกินห้าพันแต่ว่าแล้วหมื่นห้า
อันนี้หมื่นห้า ไอ้พวกนี้หมื่นห้า
นี่ก็หกพันเล็กลงมาหน่อย
พันลูกเล็กกว่า
ใหญ่
อันนี้ตะกร้านะห้าพันน่าเอาแล้วเนี่ย
นี่สตรอเบอรี่เกาหลี
อืม
นี่สตรอเบอรี่ทับเปล ลูกใหญ่
เป็นตะกร้าห้าพัน เอานอกตะกร้าเนาะ ไปจัดมาเฮ้ยสตรอเบอรี่เนี่ย
เอาเปล่า
เอาสถาน
เอาขากลับ เอาขากลับค่อยเอากันหน่อยไหม
เออเดี๋ยวขากลับค่อยเอาครับ
จะถือไปเลยไหม
กลับมาไหม
เออไปกินเบียร์สตรอเบอรี่วันนี้
ไป เออ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนมีมีอะไร
ไว้แก้ม อืม
ต้องถือเยอะ ควันอะไรวะ
พวกอาหารทะเลพวก ของสดแน่นอนนะ
เอาอะไรขึ้นมา น่ากินปลาเหรอปลานี่หว่า นี่อาหารทะเลนี่หว่า
โอ้ปลาไหล ปลาไหลคือปลาอย่างน้อย
ไอ้ปูนี่ไงโอ้โหร้อนเลยเพื่อน
นี่นะ
อลาสก้า
ตัวเริ่มเลย
เอาขึ้นมาร้อนๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
เขานึ่งเสร็จเมื่อกี้นะ
อ่า
ปูพี่น้อง
บ้านเลย
ปูบอกไงตัวไง
เบลเลอร์เลยเต็มเลย
ตัวน่ะ
อันนี้พงแง่นะฮะ
อันนี้หมื่นห้าให้พวก
อันนี้อ่าปลากระเบนนะครับพวกพวกเรากินกันแล้ว
อ่า
เหม็นนะครับ จริงๆผมว่าเหม็น ขึ้นมาแล้วเพื่อน
ฮะ
นี่ร้านโอ้โหปูอลาสก้ารายใหญ่นี่หว่าร้านนี้
รายใหญ่เลยนะเบิ่งกล้องใกล้ๆครับ ปู
ปลาอะไร
ปลาไหลเลย กล้องใกล้ๆครับปลาไหล ให้แปลครับครับครับ
มีล็อกเกอร์ด้วยนะร้านนี้ส่ง
ร้านนี้นะ ร้านส่งไปกินข้างเครื่อง มันมีที่นั่งกินข้างบนนะ
เรียก เรียกปั๊บนึ่งเลยอ่ะ
เวลานึ่งแล้วเขาไปนั่งกินข้างบน
เออขึ้นอยู่
ใช่ไหม
นั่งกินสดๆเลย
สั่งแล้วไปกิน
ไม่มีมันน่ามีปลาหมึกสดแน่เลยเนี่ยเพื่อน
ของแช่แข็ง
ปลาหมึกกระดึบกระดึบอ่ะมีแน่เลย
นี่ปลาหมึกกระดึบก็มี
นี่ไงเข้าไปข้างในเนี่ยร้านกินเลยแน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหม หรือไม่ใช่
เป็น market
เอา market เหรอ
พวก market
โอ้ยขายปูเยอะเลยตลาด เพียบเลย
โอ้แถมเลย นี่ตัวนี้ครับ อืม หายใจแป๊บๆไป
ไข่ปลาไว้เพื่อน
ไข่ปลาฟีดเลย
นี่ปูนี่
ปูนี้บ้านเรามีเยอะ ปูแช่ฟีด
เนี่ยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยกิน เนี่ยอะไร
อันนี้อะไรฉลาม ฉลามแช่แข็งอ่ะ ถ่ายเซลฟี่ อันนี้ก็เป็นส้นแช่แข็งครับ ของเพียบ มีกุ้ง
อะไรไป
ซาชิมิอาหารญี่ปุ่นครับวัฒนะอะไร หมดแล้วมั้ง
นี่เราเพิ่มไปเดินก่อน
เออโนนวนนะ
บางทีมีมีเผามือด้วยเนี่ย
ส้นแช่แข็งครับหมดแล้วครับไม่มีหยัง
ก็ประมาณเราเท่าไหร่ มือเดียวเองเหรอ
หมื่นหนึ่ง ไม่เอาซาชิมิ หอยแครง
มีหอยออกมาด้วย
หอยแครงป่ะ หอยแครงมาเริ่มเลยตัว ซาชิมิ
แต่ละมั้ง
ยายเมื่อกี้นี่ผมเคยมาซื้อของแกนะ
เต็มเลยเนี่ยเผามือ
ของสามตัวของทะเล
ตัวเบลอเลย
ฮะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งลายเสือ
เยอะมากครับ
นะ หามึงซื้อ
ปลายังเพียบเลยเพื่อนเนี่ย
เดินดูก่อน ปลาช่อน
เนี่ย
นี่ครับต้นตลาดสด แล่ขายเรียบร้อยครับเกาหลี อันนี้ชุดต้มเนี่ย
เนี่ย
ชุดต้ม ต้มปลา จะแพงเท่าบ้านเราอ่ะ
เนี่ยไว้สับ จริงๆเนี่ย
เนี่ยซันนักกี้ ทำชุดต้มแล่ไว้เรียบร้อยกัน อันนี้ถ่ายแล้วโซนนี้
ไข่ปลาขายเท่าไหร่ เอาน่าจะแพง
ไข่ปลาไหมถามเขาดูสิ ไข่ปลา ครับถามนี่ อันนี้ใช่ไหม
เออน่าจะมีราคาบอก ว่าแพงไงเนี่ย
만 이천 원.
มาชาลง
어.
ผม
เอามา
ไม่ใช่เอานะเอามาชิ
How much? eleven, twelve. twelve.
โอ้ ten
어, twelve.
ชานอน
네, 사장님.
อ๋อ
เห็นไหม
หมื่นสอง
어.
ก็ไม่แพงหรอก
ไว้ก่อน
ไว้ก่อน
แล้วกัน
ทำทำนี้นะทำไป
โอ้โห
อันนี้ครับ กุ้งจอมครับคล้ายๆบ้านห้องกุ้งจอม กุ้งจอมกินได้หลายอย่างฮะซุปซุปเปอร์มาร์เก็ต เข้าไปเหรอ เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนครับเอา ครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็ฝากร่าพีร่าน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ชอบกดไลค์แต่ใส่กดแชร์ถ้ารักกันแท้กับฝาก subscribe ไว้นำกันแล้วกันครับ ฝากติดตามเบิ้งช่องมหาเชฟช่องน้อยๆเป็นดวงใจให้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย